จ้าพบกับช่องวัวควายงาม และช่องยายติ๋มพาชมวัวควายงาม มาพบมาพ้อคือเก่าคือเดิม เพิ่มเติมก็เว้าบ่ทันได้เก่งเด้อจ้า เว้าผิดเว้าถูกก็ขอโทษขออภัยผู้ที่ท่านทุกท่านที่เข้ามารับชมนะจ้าบ่เว้าหลายยายห่างเนาะยายติ๋มสิพาพี่พาน้องไปสำรวจราคาควายในตลาด บ้านเทื่อมก่อนเด้อจ้า เฮาก็เดินไปตามทางอ่าเข้าตลาดนัดก่อนเนาะจ้า อ่าเฮาก็สำรวจก่อนว่าอ่าทางเข้าเป็นแบบใด อ่าเข้าง่ายมาง่ายสะดวกบ่ก่อนที่เฮาสิไปสอบถามราคาควายกันเนาะจ้าเอ้า เฮาไปสอบถามอ่าพ่อค้าข้างในตลาดก่อนเนาะจ้าอ่าย่างไปเรื่อยๆก่อนเนาะจ้าเนาะอ่า บรรยากาศทางเข้าเด้อจ้ะบรรยากาศทางเข้าบ่ว่าจะเป็นอ่า ก่อนเข้ามาหรืออ่า คนก็เข้าคนก็ออกเนาะจ้ะอ่าย่างไปเรื่อยๆเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า บรรยากาศดีเลยจ้ะบรรยากาศดีมากรถก็หลายหลายพ่อค้าแม่ค้าหลายมากๆเลยจ้ะอ่า ตลาดใหญ่ มากเลย อ่าเราเข้าไปถามอ่าเจ้าของควายกันเนาะจ้ะว่าราคาสิเท่าใดเนาะจ้ะเนาะ พ่อคู่เนี่ย
บ่แล้ว
ของพ่อบ่
ครับ
อืมพ่อห้องว่าจะได้คู่เนี่ย
ที่เอาเท่าเจ็ดนะ
เท่าใดก็
อยากเท่าเจ็ด
อาเจ็ดมันบ่
ครับ
ป้าตัวเมียหรือตัวผู้เนี่ย
ตัวเมีย
ตัวเมีย
คือมีมดลูกกันละ
สองตัวเลยมา <laughs> เอามาจากตัวเนาะพ่อ
ตัวนี้ว่ามีมดลูกมดลูกอยากย้อนตัวนี้
เออตัวนี้มันมันมีหมดลูก
ครับ
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อหาหมองยางกัน
เอา
อ่า อันตัวนี้ก็ราคาเท่ากันมันบ่เนี่ย
ราคาสิบสามห้าร้อยตัวนี้ก็เท่ากันคือเจ้าละ
ตัวนี้สิบสามหาร้อยโอ้มีแต่ตัวรุ่นนี้พอดีเลี้ยงเลยตัวนี้พ่อั
คร บ
เอาไป ผู้ใดสนใจก็ มาเบิ่งในตลาดได้เด้อหรือว่าติดต่อ
สนใจติดต่อได้เบิดมือเบิดเว้น อืม
<laughs> ติดต่อพ่อได้เด้อจ้ะพ่อกันผู้คนสนใจนี่ขอเบอร์โทรได้บ่
ครับ ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
หนึ่งหนึ่งหกหนึ่ง
ใครละ นั่น เอาไหมพ่อ
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์ ศูนย์แปดสอง
หนึ่งหนึ่งหกหนึ่ง
หนึ่งหนึ่งหกหนึ่ง
สามสองแปด
สามสองแปด พ่ออย่างน้อยจ้ะ
พ่ออ้วน
พ่ออ้วนนะจ้ะโทรมาหาพ่ออ้วนได้เด้อ
ครับ ติดต่อได้เบิดมือเบิดคืน เว้นแต่ที่ทำงานอยู่พ่อมารับ ฉันทำงานอยู่ย่ำกันอยู่ได้รับอะไร สมองสิพลันกอก แม่นบ่พี่
ขอบคุณนะคะหลายๆนะคะ
ครับ
ของเจ้านี่บ่
แม่ลูกหกหมื่นสาม
เดี๋ยวเด้ออันเจ้ามาตักโตมือเนี่ย
สองตัว
สองตัวเนาะจ้ะ
สองตัวครับ
อันตัวนี้ห้องไว้เท่าใดเนาะตัวนี้
ตัวนี้อยากได้สามหมื่นครับตัวน้อยนี่
ตัวนี้สามหมื่นมันบ่ต่อได้บ่จ้ะ
ครับผม ต่อได้ครับต่อได้
ต่อได้เนาะส่งพร้อมมันบ่
ส่งพร้อมครับระยะอยู่ร้อยกิโล
ระยะอยู่ร้อยกิโลเนาะ
ครับ
อันใดตัวแม่เพิ่นนี่เด้
แม่อยากได้สามหมื่นห้าครับ
แม่เพิ่นอยากได้สามหมื่นหาเนาะจ้ะ
คล้องแล้วครับคล้องจะออกวันที่สิบเอ็ด
ท้องแล้ว ท้องแล้วสิออกวันที่สิบเอ็ดนี่เนาะเดือนนี้เนาะ
ลูกเก้าเจริญครับ
อืม
เก้าเจริญ ครับไว้
มันจะตัวงามๆเด้
ครับ
ตัวนี้ สองตัวเนาะจ้ะ
ครับ
อันห้อยยังเนาะนี่เนาะ
ห้อยกล้วยครับ
ห้อยกล้วยเนาะจ้ะ
ห้อยกล้วยครับอยู่สุวรรณคูหา
อยู่สุวรรณคูหาอันคันมีคนสนใจเด้
ครับ ติดต่อได้ครับมีเบอร์โทรอยู่ครับ
เบอร์โทรนำนะจ้ะเบอร์หยังเนาะจ้ะ
ครับศูนย์เก้าห้าห้าครับ
ศูนย์เก้าห้าห้า
เจ็ดศูนย์หนึ่งสาม
เจ็ดศูนย์หนึ่งสาม
เจ็ดเก้าครับ
เจ็ดเก้าแล้วจ้ะโทรมาเบอร์
ครับ ห้อยกล้วยครับ
นี่ได้เด้อจ้ะห้อยกล้วยเด้อ
ห้อยกล้วยน้องมาน้อยครับตำบลนาดานอำเภอสุวรรณคูหาจังหวัดหนองบัวลำพูครับ
อัน เบิ่งหน้าเพิ่นเด้อจ้ะ
ครับ
งาม เพิ่นเอามามีแต่ตัวมาตัวนี้กะที่ออกวันที่สิบเอ็ดนี่เนาะลูกเพิ่นเพิ่นน่ะ
ออกวันที่สิบเอ็ดครับสิบเอ็ดเดือนนี้แหละครับ ให้จองได้กับมาก่อนรถ
ผู้ใดสนใจก็โทรมาเลยเด้อจ้าเด้อ
ครับพระจะโทรมาเลยครับ ส่งได้ระยะร้อยกิโลครับ
ส่งได้ร้อยกิโลเด้อจ้า
ครับผม
ของเพิ่นมีแต่ตัวงามๆ
ครับเยี่ยมขายแล้วครับสี่หมื่น ที่ตามันนะครับเนี่ย
<coughs> ตัวนี้ขายแล้วมันบ่จ้า ตัวนี้สี่หมื่น
สี่หมื่นครับพี่สาวมันครับ
อันพี่สาวของตัวนี้เนาะจ้ะเนาะ
ครับลูกเก้าเจริญด้วยกันครับ
ลูกเก่าเจริญ
ขายเพิ่นไปสี่หมื่นบาทครับ
ตัวนี้เพิ่นขายไปแล้วสี่หมื่นกว่าเนาะจ้ะเนาะ
ครับ
งามเลยจ้ะ อันห้อยกล้วยเพิ่นเอามาแต่ตัวงามๆเลยพี่น้องผู้ใดสน
แต่ของงามงามครับ น้องแย่กันครับ
อันนี้น้องใหญ่กันเนาะจ้ะเนาะ
ครับน้องแย่กันครับ
ลูกของพ่อเจริญเนาะ
ครับของเก้าเจริญครับ
ของเต่าเจริญเลยจ้ะ
ใครสนใจก็ติดต่อมาเลยครับ
ให้เบิ่งเลยจ้ะผู้ใดสนใจก็ติดต่อมาได้เลยเด้อจ้ะหรือว่าสิเข้ามาเบิ่งในตลาดอ่าอำเภอ บ้านเขียมเนาะ
ครับบ้านเทียมครับ อำเภอบ้านผือผม
อำเภอบ้านผือละจ้ะ
จังหวัดอุดรธานีครับอยู่ตลาดบ้านเทียม
แม่น ต่อรองได้เด้อจ้ะ
ครับต่อรองได้เลยครับ
ต่อรองได้
ต่อรองได้บ่แม่นราคาตายตัวครับมีซื้อมีขายกันได้
ต่อรองได้บ่มีราคาอันนั้นเด้อจ้ะอืม
ครับก็ตายตัวครับนี่คือราคาห้อง
ส่ง ส่งฟรีให้พร้อม
ส่งในระยะร้อยกิโลครับพี่ครับ
จ้ะ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า
ครับ
มันหมานเด้อลุง
ครับ